ดีครับผม Hnum thongdang แรงได้เตือนครับวันนี้ Hnum thongdang จะมาทดสอบปุ๋ยกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ขยายจากพื้นที่เดิม เป็นปุ๋ยคนขี่ม้าปาล์มครับผม กับต้นที่ว่า ขาด การบำรุงและก็เป็นดอกผู้เยอะครับผม นี่เห็นไหม ทลายแค่ทลายเดียวครับผมนอกนั้นก็คือเป็นดอกผู้มาเลย แล้วก็เป็นเหมือนกับทุกต้นเลยครับผม ในลักษณะเดียวกัน นี่ เดี๋ยวเราดูกัน เห็นไหมพี่น้อง นี่ก็คือปาล์มที่ผ่านหน้าเล้งมาแล้วก็ ดอกผู้จะเยอะ ดอกเมียจะน้อยมากเลยครับผม ไม่ค่อยจะเป็นตาลาย ผสมเกสรไม่ดี เห็นไหม น้อยมาก โอเค เดี๋ยวไปติดตามผลงานกันครับผมวันนี้ Hnum thongdang มานำเสนอเครื่องใหญ่ด้วยครับผม ฉีดพ่นกันไป แบบสุดยอดกันไปเลยครับผม ครับวันนี้ Hnum thongdang ก็ใช้เครื่องฉีดแรงดันสูงครับผม นี่ ผสมด้วย น้ำห้าร้อยลิตรครับผม จำนวนปุ๋ยครึ่งหนึ่ง ใช้เครื่องเดินเบาประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ชักสายไปประมาณห้าสิบเมตรครับผม ฉีดต้นละ ห้าลิตร Hnum thongdang จับเวลาไว้แล้วครับผมก็ อยู่ที่ หนึ่งนาที หนึ่งนาทีเท่ากับห้าลิตรครับผม ฉีดรอบๆเลย นี่เลยครับผม พนักงานครับผมนายมังกร นี่เลยครับผม นับหนึ่งถึงหกสิบ ก็คือหกสิบวินาทีหนึ่งนาทีเท่ากับ ฉีดได้ห้าลิตรครับผม วันนี้วันที่ยี่สิบห้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีครับผม ก็คือโพลีซอฟ ปาล์มหนึ่งโพลีซอฟปาล์มสอง และก็อาเคเม็ก ผสมรวมกัน ในปริมาณเท่ากันครับผม ผสมน้ำ ได้หนึ่งพันลิตร ฉีดได้ สิบไร่ นี่แหละครับผมการฉีดปุ๋ยบำรุง แบบง่ายๆ แต่ได้ผลจริง ลูกขยาย ต้นอวบ นี่ต้นละห้าลิตร นี่เราพิสูจน์กับต้นที่ว่า ขาดการบำรุงแบบนี้เลยครับผม ฉีดไปที่คอทาง เพราะว่า คนขี่ม้าปาล์มของเราออกแบบมาพิเศษครับผม เราสามารถให้ทางคอ คอทางปาล์มอ่าเรียกยากระกิดคอทางปาล์มพี่น้อง เพื่อว่าให้มันดูดซึมเข้าสู่ลำต้นได้อย่างรวดเร็วครับผม หลังจากฉีดก็ ดูคว้าดูขนด้วยนะครับผม ก็ให้แห้งหรือว่าฝนไม่ตกใส่ประมาณหนึ่ง ถึงสามชั่วโมง หนึ่งถึงสามชั่วโมงครับผม วันนี้เรามาทดลองครึ่งแปลงเลย เรามาฉีดแปลงนี้กัน ครึ่งแปลงเพื่อให้เห็นหนึ่งความแตกต่างระหว่างใช้กับไม่ใช้ ว่ามันจะแตกต่างอย่างไร ส่วนนี้ก็ไม่ใช่ว่าขาดการบำรุง อะไรมากมายครับผมถ้าแต่ว่าผ่านเลงเยอะ ปุ๋ยใส่ปีละสามครั้ง มูลมูลมูล ขี้ไก่ ขี้ไก่เกล็บก็ใส่ตลอดครับผม นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ก็คือขี้ไก่แกลบที่ เจ้าของสวนเอามาตั้งไว้ครับผม เอามาตั้งไว้กลางสวน ปุ๋ยน้ำตัวนี้เราฉีดเข้าทาง คอทาง แต่ จะได้กินถึงรากด้วยครับผมเพราะว่า มันจะไหลไปสู่ต้น และก็ถ้าว่าฝนตกมาก็จะพาปุ๋ยตัวนี้ลงสู่พื้นดิน เราฉีดกันให้เห็นจะจะกันไปเลยครับผม วันนี้แหละครับผมเรามาฉีดจริง ลงพื้นที่จริง ให้ได้ผลจริง เพื่อตอบ คำถามที่หลายๆคนสงสัยว่า เฮ้บ้าไม้ฝ่ายจิต โคทางแล้วมันนี่ได้พ้นเด้อ นี่แหละครับผม เรามาทำให้ดูกันว่ามันได้ผลจริงๆปุ๋ยขนขี้ม้าปาล์มโพลีซอฟตัวนี้เราก็จะประกอบด้วยธาตุอาหาร ครบทั้ง สิบสี่ชนิดครับผม ทั้งธาตุรองธาตุเสริมและก็ธาตุหลัก เราเพื่อ จะให้ต้นปาล์ม ได้รับธาตุอาหารที่ครบครันครับผม เพราะว่า ถ้าเราใช้แต่ ปุ๋ย ทางดิน มันก็อาจจะไม่พอ มันก็อาจจะไม่เพียงพอสำหรับปุ๋ยทางดินณตอนนี้ครับผม การที่เราใช้ปุ๋ยน้ำแบบนี้ ถ้าเราทำได้เราเห็นว่าคุ้มค่า เราก็จะลดการใส่ปุ๋ยทางดินไปได้เยอะครับผม จากปีละสี่ครั้งห้าครั้ง เราก็ใส่เพียงแค่สามครั้งครับผม เราก็มาสลับการ ใส่ ปุ๋ยน้ำแทน นี่ก็คืออีกต้นหนึ่งครับผมที่ เป็นดอกโพเพนมีน้องเออ ดอกโพก็ไม่รับเจอนะครับผมนอกจากจิต จุดหยิกยุ่งเท่านั้น นี่ก็คือการฉีดครับผมการฉีดปุ๋ยแบบ slow slow ใช้ระยะเวลา สองนาทีต่อหนึ่งต้นเท่ากับห้าลิตรครับผม ฉีดรอบบริเวณคอทางได้เลย อันนะเสียว่าติดโลก็ไม่มากพี่น้องนอกนั้นก็คือดอกโพเป็น นี่ก็คือการส้มเกสรที่ ไม่ดี ที่สมเกสรที่ไม่ดีไม่ดีเพราะว่า ดอกเกสรตัวเมีย มันไม่สมบูรณ์นั่นเองครับผม เพราะเนื่องจาก ดู ดูเหลืองๆพี่น้องทางเหลืองๆเกิดจากขาดธาตุสังกะสีขาดแคลเซียมขาดโบรอนครับผม ขาดหลายๆธาตุเลย ได้กินได้กี้เกยกับปุ๋ย ธาตุหลัก ไม่เพียงพอจริงๆ วันนี้เราก็มาให้ปุ๋ยกัน ถ้าพี่น้องได้ดูจากคลิปก่อนนี้ที่ Hnum thongdang ทดลองมาสองอาทิตย์ที่แล้วครับผมสุดยอดมากการขยายของ ผล ผลหรือว่าลูกปาล์มมันเองครับผม ผลขยายใหญ่ใหญ่เป็นเท่าตัวเลยบรรยากาศ ในการฉีดปุ๋ยน้ำครับผม ปุ๋ยน้ำคนขี่ม้าปาล์มหรือโพลีซอฟหนึ่งโพลีซอฟสองและก็อาร์เคแม็กเองนะครับผมนี่ ตอนละห้าลิตร หนึ่งชุดฉีดได้สิบไร่ครับผม นี่ลงเราก็ลงสวนกัน เพื่อพิสูจน์ให้พี่น้องชาวสวนปาล์ม ได้เห็นกันกับผม ว่าปุ๋ยน้ำเรามีประสิทธิภาพผลไหน จะให้ดูอีกต้นหนึ่งครับผม พี่น้องดูปาล์มต้นนี้ ใหญ่จริง ทลายเยอะจริง แต่ พี่น้องเห็นทลายมันเล็กๆไหมพี่น้อง ทลายเล็กมากครับผม เล่จากทางใบ ทางใบที่หนีบ และก็ไม่ค่อยได้แทงมาก่อนก็คือ ได้ผลผลิตน้อยนั่นเอง แม้นว่าต้นใหญ่ ทลายจะเยอะ แต่ทลายมันเล็กพี่น้อง นี่แหละครับผม เดี๋ยวเรา มาติดตามชมกัน การเปลี่ยนแปลงของสวนนี้ Hnum thongdang ก็จะฉีดไว้เทียมตรงนี้ และก็จะเว้นไว้สักประมาณ ไม่กี่ต้น เพื่อให้พี่น้องดู ว่าถ้าว่าเราไม่ได้ฉีด ว่า มันจะแตกต่างกันสักขนาดไหน เราจะดูประสิทธิภาพของปุ๋ยน้ำ ว่าจะดีสักแค่ไหน เพราะถ้าว่าเราไม่ทำให้ดู เราไม่ทำให้เห็นกันจะจะ พี่น้องก็จะ นึ่งคือเลขไงไอ้ไม่เชื่อพี่น้อง ไม่เชื่อนี่ ปุ๋ยบายได้ขีดทางทางโคมันนะ <laughs> นี่แหละครับผม เรื่องที่เราไม่รู้ ยังอีกเยอะครับผม แต่เรื่องที่เราไม่รู้ไม่ใช่ไม่มีอยู่จริง <laughs> พี่มีไม่มีก็ไม่รู้ค่อยพิสูจน์ไม่ได้ ตดก็เหมือนกันค่อยพิสูจน์ไม่ได้ แต่ว่ามันมิ้นมันมีอยู่จริงไงพี่น้องนั่นเลยแต่ค่อยก็เลยไม่เห็นนี่แหละครับผม นี่ก็คือ ถ้าใครสนใจการบำรุงแบบนี้อย่าลืมติดต่อมาที่ Hnum thongdang แรงเร่เตือนนะครับผม